ต่อจากคิวแล้วนะครับ ที่เราทำผิดนะครับ ที่รันไม่ขึ้นนะครับเป็นเพราะไอ้นี่ครับ index ถูกแล้วครับ แต่หน้าฟอร์ม edit นะครับ เราลืมใส่ตรงนี้นะครับ เปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ แรกเราใส่เป็นเท่ากับเท่ากับครับ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ ก็มีตรงนี้ครับ เราไปใส่ชื่อไฟล์ผิดครับ แก้เรียบร้อยแล้วครับ เป็น edit std นะครับ ที่เหลือก็ถูกต้องหมดแล้วครับ แล้วก็มีหน้านี้ครับ หน้านี้มีตรงไหนหน้าตรงนี้ครับ ตอนแรกเราเปลี่ยนเป็น up data ครับ แต่มัน data ครับ แต่พิมพ์ตอนแรกเป็นตัว e นะครับ ใส่ตัว e ผิดพลาดทางเทคนิคครับ เราลองรันดูนะครับ เช่นเปลี่ยนสมศรีตอนแรกสมศรีนะครับ แก้ไข เป็น อะไรว่า สมศักดิ์ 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 ศักดิ์เก็บ จริงอันนี้เปลี่ยน นี่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น 5แล้วก็เบอร์โทรเปลี่ยนนะครับ อันนี้ครับ แล้วก็ยืนยันการแก้ไขนะครับ ตกลง แต่ถ้าเรา แก้ไขใช่ไหมครับ แล้วเรากดยกเลิกครับ กลับมาหน้าเดิมครับ กับการนำเสนอเป็นแค่นี้ครับขอบคุณครับ ปิดอัน